ในบ่ลูก
โอ้ย นี่หาโมสมกับพวก
แม่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นยังไหวครับ
เออคุณพระรักษาลูกเอ้ย
แม่ แม่อย่าเศร้าอย่ามองหลายหมู่ผมรู้ตนแม่ให้ คันหมู่ผมใหญ่เป็นบ่าวแล้วหมู่ผมสิไปหาเหตุการณ์เหตุงานเอาเงินมาให้แม่ แม่มีพอกลับมาแล้วจังสิบ่ตีบ่ขาแม่ตัวแม่
โอ้ย
เฒ่า เจ้าสิยินหลานเว้าบ่เดี๋ยวนี้
อ่อนซ่อนขั้วโมหลานเด้เนาะ
โอ้ยพอมึงได้เคิงหนึ่งของมึงก็ยังดีเนาะเฒ่าเนาะ
ลูกหลา บ่ต้องรู้ตนแม่ดอก มันก็คงเป็นเวรเป็นกรรมของแม่แล้วลูกหลาจักเสียจังไดดีเนาะพ่อเนาะ
เฒ่าเอ้ย มื้อนี้ข่อยสิไปจำศีลวัดเด้อเฒ่า
แน่ ว่าแตหอนย่างวันพระใส่แต่ชุดพยาบาลไปวัดจะมักหลวงพ่อตี
ชุดพยาบาลจังไดเฒ่าอันนี้
เขาขาวเนี่ย
อันนี้ชุดประจำศีลคอย
ก็ไปว่าได้ตี
โอ้ย เครียดว่าข่อยว่าใส่ชุดดำให้สันบอก
เออใส่ชุดอื่นเนี่ย
ข่อยสิใส่ให้อยู่
ย่ามไหน
เขาโล่งพุละ จังซี่แล้ว เอ้ย ข่อยว่าอยากอยู่ ย่ามมันมาย่ามใดมันสะถวยซะซ้ำคาลูกคาเต้าตะบะข่อยสิแตกข่อยย่านข่อยอดบ่ได้ บ่ได้บุญได้หยังดอก
โอ้เจ้ายานว่าได้บุญ
เออ มื้อนี้
มื้อนี้ บ่ไปว่าได้ตี
เอา ไป มื้อนี้เจ้าอยู่น้ำลูกน้ำหลาน ย่ามมันมามันตีมันขาเจ้าน่ะพ่อได้เป็นหลังห้องคอนห้องแส่ให้หลานสิเด้
ตีแต่หลานกันแนวมันวีใส่ข่อยเพีย
เฒ่าเอ้ยคอยไปกับพ่อได้ไปบูชาเขาก้นบาท น้ำหลวงพ่อมาหนึ่งสู้ลูกสู้เต้ากิน
สาธุ
ขอไปก่อนเด้อเฒ่าเด้อมันสวยแล้วไปแต่งเป็นโตก่อน
ตัวเองจะไปโดนแล้วตัวเองเขาเอา
แม่ เจ้าจะลืมห่อเศษหลวงพ่อมานำเด้อบ่มีแนวกินกลับดิ
นี่ล่ะมึงก็ต้องสั่งแม่เดี๋ยวเรื่องเสียหลวงพ่อน่ะแม่มึงไปบ้านเจ้าแม่ได้บุญเต็มตา
เอาแบบไหนพอ
เอ้ากระทอดประตูไปตัวเดียว กลับมาเดียวเลยเต็มตา นั่นฮะมาอีกแล้วมาอีกแล้วโว้ย
ว่าอะไรมาเดียว ว่าได้เก็บเวลา
โอ้ยเนาะ
คำที่คอยมัก คือคนเอิ้นว่าขี้เหล้า ลูกเมียบ่มี ย้อนจังสิไผสิมา นอนเป็นหมู่หมาอยากจะเต้า เมาอยู่ใต้ตลาด ผู้หญิงเบิดบ้าน มีเมียเฮาเป็นกะหรี่ผู้เดียว สาวบอกแล้วเลี้ยว
กระซางกระซางกระซาง
สร้าง เอ้ยเศร้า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  เศร้าวินมาต้องลอง ลองไปแล้วว่าได้จักบาทดอก
อ้าวเดี๋ยว เอ้ยพี่น้องก็จะเอามาให้เนี่ย
เฮ้ยกินย่ามใดก็มวนแล้วเรา
มวนจ้ะกินเหล้า
แล้วมันมองใดนี่วิน
เอ๊ะ
มองใด
เอา ถามว่าบ้านกับบ้านเองเนี่ย
น่า
บ้านเอง
เงี้ยนกลัว
เออ
โอ้มันหลังใหญ่แท้
โอ้ยหลังใหญ่ตัว
มันแมวอ้าว ห่วย โอ้มีหอพนักงานต้อนรับกล้อง้
เอ ยเมียมึง โอ้ยหลงหัดเมียตัวเอง
อ้าวอันเวม สวัสดีครับ
โอ้ยว่าเมียปันสมัครสอสอ
ไอ้สุดใจ เป็นเจ้าไปกินเหล้ามาแล้วทั้งไหนเจ้าก็ซุกเมาคักแน่แท้
ห่วย กินใส่เมาได้ตัวเราเนี่ยหมากินหมากับเหล้าได้เมา
เออ เฮ้ย
โอ้ยหักใส่เมีย
อันเวม เราไอ้เบิดแล้ว
รู้ใจ
ขอเงินซื้อเหล้าเนี่ย
โอ้ย จะไปเอาเงินมาแต่ใส่สุดใจ เจ้าไปเล่นโบกเล่นไพ่นะได้เงินมาแน่บอเอามาให้ข่อยไปซื้อเขาในเป็นหยังเขาบ่มีกินแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ ยหมากินความเขิดมึงเอ้ย
อ้าว
เอ้ยบ้ายังมาถ่ากินน้ำผัว เอากูไปหาต่อยกินกับเมียยังบ่แห้งแล้ว
เออ
ไอ้เหลียเตี๋ย
ไอ้หลีล่ะบ้า เออเนี่ยกระซางกระซางเนี่ยบ่ได้เงิน
บ้าบักวินมึงชอบออกจากป่านะ
พี่น้อง
ขอบคุณครับ เจ้าเมาบ่คือเจ้าเศร้าซะ
โอ้ย
โอ้ย มึงฟังไงเดียว อยากได้หลายเลยจะมาขอเงินผัวเนี่ย
แม่สุดใจ
มึงเสียวนะ
โอ้
เอา จะได้จะกล้าตีน้องกูบัดที่นี่ไผลาไปทางพูด
โอ้ยสร้างกูตาย
เอาไก่
ยันฮอดกูบัดนี้
ไอ้สุดใจ เจ้าเป็นอย่างคือเส้นข่อยค่อยเตะปีปีปน ขันจะบ่อายคนกันเลยตนลูกบางปังให้ใส่ท่านเมียท้อง ไปหาหยิบหายืมใส่ก็ไม่ได้ดอกเงินนะนะ ถ้าข่อยไปหาขอท่านบ้านเพิ่นมาท่านนี่หูจากเขาในเป็นหยัง
เอามาเลย กูว่ามันซุ่มขี่ทุกขี่ยากคือซุ่มพอมึงเด้อ ไปหาขอคนนี่กูอยากอายคน
ท่านเจ้าอยากอายคนนะนั่นพี่ไปผู้เดียวก็ได้ดอก
ไอ้เราเงือดหัว
แม่ให้ฉันอยู่ไปน้ำได้จ้าแม่ บ่ต้องไปนะแม่เดี๋ยวลูกหลานอยู่น้ำพ่อใหญ่อยู่บ้านนี่แหละเด้อ
พอเราไปหาพอเราไป
ไปผู้เดียวดอก
ไปไปไป ไปไอ้หน้ามันมาสองคนตัวละไป เส้นเราให้กูกินดู
เพิ่นไว้เส้นดอกพอแต่เส้นเพิ่นไว้ก็บ่ให้ใจเพิ่นอยู่อ่ะ
มึงไปบอกเลยแถวบางน้ำส้มนี่
เปรี้ยว บางน้ำเปรี้
โอ้ยตบแม่มันหลายคนบ่ขึ้นนะ กูบ่ส่งแม่น้องมือนะ เขาหัวจักกูเบิด ว่าเส้นไม่เสียสุดใจ
โอ้ย
แต่เราเพิ่นยังสิบ่ให้
เอามาเถียง
มาหาแม่
อ๋อ
ไม่ยังอ่ะ
อย่านะ อย่าเล่น โง่
จับมึงจะเอากับกูไหมจับ
ไป พวกสู้ทั้งเบิดนี่ ไปหาสาปูสาป่ามากูกินแก้มเราเมื่อนี้ หามามันได้นะ เอบุญโย บากุญยืน
อ่า
บากุญยัง
อ่า
แล้วก็บาบุญบ่ยัง
ฮอดกูอีกหรอ
ไปเอาบอกหลายความ
เดี๋ยวประกาศเข้าบริการในพญาข้าวคนเนี่ย
การยังอีก
นายวีรวุฒิคงน้ำ มีคนเจ็บกระเป๋าทันใดมารับออเดอร์บัตรประชาชนกับบัตรนี่อย่างในบุ
มาลาเอากระเป๋าเด้อเงินกูเอาแล้ว
มันบ่มีจักบาท
มีจักบาทเข้าหมดแล้ว
เอาเตี๋ย อ๋อผู้ใดไอ้ฝ้าวชุดม่วงนั่นแม่
ลูก
ลูกสาวกูเตี๋ย งามเนาะ
สวยจ้ะ
เป็นเมียพอซะเปีย
เป็นเมียพ่อไงลูกมึง
อ๋อตุ๊กตามันคือสาวคนหน่อยแต่
อยู่ว่าบ่
อยู่ว่า ขอเสียงสาวสักหน่อยครับ
โอ้ยฮ่าฮ่า
โอ้สาวสาวน้อยจะงามละลอยเหลือใครมีแฟนหรือยัง45วันตาน่ารักน่าชัง ตั้งหลังที่มาได้เจอแม่ สาวสาวน้อยได้แต่เฝ้าคอยมองนั้นนิ่มละเมอ ใจนี้ที่กลัวจะไม่มีบุญถ้าได้แม่คุณเป็นแฟนก็แสนดีใจ
รอบนี้เดี๋ยว
ไปกับละมาคนงามจังมาละมาคนงามอยากที่ตามไปฮอดเพื่อนฉันที่ได้บอกที่ได้บอกที่ไปถามเจ้าเจ้าว่าเจ้าที่มายังไงไอ้มีใจอย่างนั้นความฝันนั้นมองไอ้มองเหมือนสิยังมันสร้างนี่แม่นี่ลีไอ้นี่ใจนี้แน่นอนไอ้นี่ใจนี้แน่นอนที่ไม่ละครบางวันเลยนะ รักจนชั่วชีวารักจนชั่วชีวาเป็นปรารถนาน้องมาจากใจทำไมรักใครที่ไหนอีกเลยไม่รักใครที่ไหนอีกเลย
มาแก้มเรา
เอามาแก้มเรา
นายเบียร์หนู
ทั้งเบียร์กันนี่แหละ โอ้งามแท้ เออผู้สาวสาวน้อยจะงามเลือดน้อยเหลือใครมีแฟนหรือยัง14 15น้ำตาน่ารักน่าชังเป็นบุญตาที่มา ได้เจอแม่ตัว มาผู้สาวสน้อยแอบรักก็คุยมันมองกันนี่มันละมองชายนี้ไม่กลัวจะไม่จะได้ไงบ้างน้อง แม่คุณเป็นแฟนผมแสนสุขใจ โอ้ยกระบาคนงามจังมาละมาคนงามอย่าสิตามไปว่าเป็นสารสิได้บ่สิได้บ่สิไปถามตัวว่าเจ้าที่ว่าจังไหนไอ้ใจยังนั่งของฝันนั้นบ่ไอ้บ่เปิดสิยังมันสร้างนี่แม่นดีไอ้ดีใจแน่นอนไอ้ดีใจแน่นอนปีใหม่หวานมาเลยนะ รักจนตัวที่ว่ารักจนตัวที่ว่าผิดปรารถนาน้องมาไกลๆจะไม่รักใครที่ไหนเลยจะไม่รักใครที่ไหน เลย
โอ้ย พ่อกันกันเอารถ
เอามาหยอกพี่เซียวเนี่ย